ตลอดเวลา10 ปีที่โยมหลงป่าเนี่ยโยมได้เรียนรู้อะไรบ้างไหม
ก็ เยอะเลยครับ พระอาจารย์ ก็ได้เรียนรู้ถึงการเอาชีวิตรอดการเอาตัวรอดนะครับ
ก่อนหลงป่าเนี่ย มีข่าวพี่เบี้ยวงานเขา เมาแล้วทิ้งงานไม่รับผิดชอบไม่พอใจก็ไม่ทำ พี่รู้เปล่าเขาเสียหายมันสิบสิบล้าน พี่ทำกับคนอื่นไว้เยอะไงเวรกรรมก็เลยตามทันน่ะ
มันก็มีบ้างอะ แต่ว่ามันก็ไม่เห็นมีใครเขาเดือดร้อนเลยครับอาจารย์เพราะ คือตอนนั้น มันดังมากอะผมทำอะไรก็ได้ผมต้องการอะไรผมก็ได้อะ ทำได้ทุกอย่างอะฮะ
แล้วโยมเคยคิดถึงใจเขาใจเราบ้างไหม
ก็ พระอาจารย์ครับถ้าเอางี้ครับถ้าพระอาจารย์ให้ผมกลับไปมีชื่อเสียงโด่งดังได้อีกครั้งหนึ่ง ผมว่าคราวนี้เผลอๆจะดังกว่าเก่าอีกนะครับพระอาจารย์ ผมว่า ชื่อเสียงผมเนี่ยคนเขายังจำได้กันอยู่ถ้าผมกลับไปแล้วดังนะอาจารย์ผมจะกลับมาที่วัดนี่นะแล้วก็ สร้างกองกฐินสร้างกองพระป่าให้ใหญ่ๆสร้างโบสถ์ให้พระอาจารย์ใหม่หมดเลยผมว่าชื่อเสียงผมเนี่ยยังพอมี power พอที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับอาจารย์
พี่แน่ใจเหรอ พี่คิดว่าคนในวงการยังจะให้อภัยพี่อีกเหรอ ชื่อพี่เขายังจำไม่ได้เลยว่าพี่เป็นใครอะ
โยมเคยเห็นพลุที่แตกบนท้องฟ้า ร่วงลงมาแล้วกลับพุ่งขึ้นไปแตกกระจายบนท้องฟ้าเป็นครั้งที่สองไหม
ไม่เคยครับพวกมันขึ้นไปมันก็แตก ก็จบ
เมื่อขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วก็ต้องร่วงลงมาเป็นธรรมดาของชีวิต
นี่หมายความว่า ผมจะกลับไป ดังเหมือนเดิมไม่ได้เลยเหรอครับอาจารย์
โยมเป็นดาราก็เหมือนกับพลุ จะสวยงามได้ก็ในช่วงกลางคืนเท่านั้น ยามค่ำคืนเนี่ยอาตมาถือว่ามันเป็นช่วงเวลาของมายา มันหลอกตาได้ทุกคนแม้แต่ตัวเราเอง แต่ณเวลาเนี้ย โยมกำลังอยู่ในช่วงเวลากลางวัน เป็นช่วงเวลาแห่งความเป็นจริง ยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่จะต้องเป็นไป แล้วโยมจะมีความสุข
แต่ว่า ทางวงการเขายัง ต้องการผมนะครับอาจารย์ ทางวงการภาพยนตร์ ต้องมีเอกภาพครับ
พี่ครับ ช่วงที่พี่ไม่อยู่เนี่ย มีดาราเกิดและดับไปหลายรุ่นมาก ดาวที่ตกมาจากฟ้ามันก็เป็นแค่ก้อนหิน พี่เข้าใจปะ?